ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Kyrie and Terra นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับ มาเซิร์งตีบอสกับ Dominus Hunting Season นะครับผมนี่ มาวันนี้ครับเราจะมาล่าบอสกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรม World Boss ครับล่าสุดที่ทางเกมนะฮะได้อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมครับรีวิวแล้วก็มาตีกันนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวไหนก่อนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นอกจากตัวตีบอสแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมครับเมลตี้กับคุกกี้นะเกินขนาดนะครับ ก็จะเป็นตัวกิจกรรมครับที่จะลดนะฮะเรื่องของการใช้เงินครับตอนอัปเกรดกับตีนะครับ ใครที่กำลังปั้นตัวอยู่ไปฟาร์มชุดเซตมาแล้วอยากตีบวกถึง 20 อะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้เหมาะสมแล้วซึ่งเขาจะมีกิจกรรมถึงวันที่ 9 ธันวานั่นเองนะครับลดค่าใช้จ่าย 30% เลย โอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาเซิร์งกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวของบอสครับในกิจกรรมนี่การวิจัยโดมินัสนะครับจะเดือดขนาดไหนนะครับ ซึ่งโดมินัสเนี่ยหลักๆเขามีบอสให้ทั้งหมด 3 ตัวไม้ challenge นะครับก็จะเป็นบอสตัวของ สนธยาระดับโดมินัสนะครับจิ้งเหลนหินผานะครับแล้วก็เคี้ยวตันนะฮะซึ่งหลักๆเนี่ยแต่ละบอสเนี่ยก็จะมีธาตุนะครับที่แพ้ทาง นะครับโชว์อยู่ตรงนี้แล้วนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยปั้นทีมไฟไว้เยอะนะครับวันนี้ผมเลยคิดว่าน่าจะมาลองตีตัวของเคี้ยวตันก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มมาตีนะน้องหมูก่อนเลยนะเพราะน้องหมูเนี่ยเป็นท่าที่เราก็ เขาเรียกว่าชนะทางนะเพราะว่าเราก็ปั้นตัวไฟไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาตีน้องหมูก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ตัวที่เราจะทีมที่เราจะใช้นะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยผมใส่เรจิน่ามาหนึ่งตัวที่จะฮิวนะครับแล้วก็ตัวของเรจิน่าเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันว่ามี skill อะไรบ้างที่น่าจะเหมาะสมกับการที่ตีบอลนะครับ ปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามี skill อะไรบ้าง ตรงนี้ฟื้นฟูเป้าหมายนะครับ มาตรงนี้ความเสียหายเวทไม่น่าใช้เนาะเอาฮิวดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวผมลองกด สวมใส่อัตโนมัติแล้วกันฮิวดีกว่านะครับ มาตรงนี้ฟื้นฟูเป้าหมายนะครับ มี ตรงนี้ก็ทำให้เป้าหมายติดสถานะสุดลับพลังโจมตีกายภาพความเร็วเพิ่มขึ้น โอ้นี่อันนี้ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ฮิวนะใส่เป็น3 skill นี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวทีมอื่นเนี่ยเราใส่เป็นไดอาน่านะครับใส่เป็นไดอาน่าแล้วก็ใส่เป็นตัวของวาคาน่าแล้วกันนะเป็นตัว damage ที่เป็น top tier ของ ID นะครับที่ damage แรงที่สุดนะผมเอาโคคุออกนะครับใส่ไดนาด้านหน้าแล้วก็ไดนาเนี่ยมันจะมี passive ในการกางโล่ได้ด้วยนะครับเป็น damage เวทไฟนะครับที่เราชนะทางนะฮะแล้วก็เลจิน่าครับเป็นตัว support มา โถมกันเลยนะครับมีวาคาน่าเนี่ยก็น่าจะทำ damage ได้แรงนะครับ มาตรงนี้นะฮะไปดูกันว่าเกมนี้เป็นไงบ้าง
次の目標はあいつだ。
บึ้มมา คือทุกรอบเนี่ยวาคาน่าจะมีการวางระเบิดให้กับฝั่งศัตรูนะก็จะโดนระเบิดได้ด้วยนะครับนะเราฟาดมาเลยจังหวะนี้ยิงสนับสนุนตอนนี้เราล็อกเป้าแล้วนะครับล็อกเป้าล็อกเป้า มาตอนนี้เรามีฮิวด้วยนะรอบนี้เราเอาฮิวมาด้วยนะครับมีใส่ฮิวมานะฮะ
跡形も残さん。
ต้องใส่ตัวฮิวนะครับถ้าไม่ใส่ตัวฮิวเนี่ยคุณแตกแน่นอนนะเพราะเวลาตีบอสเนี่ยมันยื้อไฟนานนะครับถ้าไม่มีตัวฮิวเนี่ยชิบหายแน่นอนนะครับ
次の目標はあいつだ。
โอเคมาตรงนี้ เราก็มีเรจิน่าช่วยฮิวด้วยครับเป็น top tier ฟาดมันตรงนี้โอ้โหฟาดรัวๆฟาดรัวๆเน้นๆปาบถม damage รัวๆเน้นๆโอ้โหมาตรงนี้มันไปโถมข้างหลังมันไปปาดข้างหลังโอ้โห นั้นมันปาดวาคาน่าเรานะฮิวดิฮิวฮิว ฮิวรัวๆโอ้โหน้ำยาฟื้นฟูฮิวรัวๆนะทุกคน มารอบนี้ phase 3นะครับฮิวหน่อยฮิวหน่อยเดี๋ยววาคาน่าโดนพุ่ง ฮิวก่อนเดี๋ยววาคาน่าโดนพุ่งชนตายได้ชิบหายเลย <laughs> เอาวาคาน่าครับ ultimate skill ครับมายิงปืนใหญ่มาจังหวะนี้ bomb บูมบูมเขาให้ 8,000 บ้ามมันใน 13,000 มาดอกนี่โอ้ยมันตีเดวาคาน่าวะ มันตีเดวาคาน่าวะฮิวรัวๆเลยฮิวรัวๆฮิวหน่อยเลยจีน่าฮิวหน่อยโอ้โหไม่ตีเดวาคาน่าวะกูเอาไอ้ตัว ไดหน้าแทงอยู่ด้านหน้าไม่ยอมตีมาตีด้านตรงกลางเฉยเลยเว้ย สงสัยต้องเอาวาคาน่าไปข้างหลังละมั้งนะ มาตรงนี้ไปโถม damage ก็เลยรัวล็อก ตีทั้งหน้าบ้างตีท่าที่มึงแพ้ทางบ้าง <laughs> โอ้แล้วมานี้น้อง โอ้ยผมรู้สึกผมใส่ skill heal ตัวเองเยอะเกินไปเลยเนี่ยมันไม่ฮิวเพื่อนเลยนะ ไอ้ skill นี้มันฮิวเขาเรียกว่าฮิวตัวเองเยอะเกินไปนะ มา หรือว่าเอ้ยจริงๆถ้าใส่ฮิวเยอะขนาดนี้นะผมเอาน้องเรจิน่าไปยืนกลางก็ได้มั้ง ให้มารับ damage แล้วเดี๋ยวฮิวตัวเองสวนนะทุกคน มาตีมาตรงนี้ ulti รัวๆโถมแม่โอ้โหว่าเขาหน้าก็โถม damage แรงนะพุ่งมาจังหวะนี้ ดอกนี้ครับ เดี๋ยวรอ ulti มานะรอ ulti ของเรจิน่ามานะครับน้องจะฮิวหมู่นะ ulti ของเรจิน่าเนี่ยคือฮิวหมู่นะครับโถม skill รัวๆเรจิน่าเนี่ยฮิวหมู่ฮิวหมู่ เลือดเต็มแล้วเว้ย ฮิวหมู่เลยดอกนี้ครับบึ้มมานี่โถม skill รัวๆนะดอกนี้ฮิวรัวๆมาตรงนี้เรจิน่าครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วนวดเข้าไปนวดเข้าไป จังหวะนี้นวดเข้าไปปุ้มมาโอ้สับไปดอกนี้นวดนวดมึงนวดไอ้โอ้โหมันพุ่งชนว่ะเผาแม่งเลยนี่หมูย่างเอาไปเดหมูย่าง บึ้มมา นี่โถมรัวๆนี่โถม skill โถมน้ำเมรัวๆนะ แม่งโคตรเจ้าวาคาน่าเลยมันโคตร meta เลย <laughs> แม่งโคตร meta เลยวาคาน่าแม่ง meta จัดเลยเนี่ยโยนระเบิดโยนอะไรเนี่ยโคตร meta เลยเนี่ย มาดอกนี้ครับจะครึ่งหลอดแล้วนะทุกคนทอได้3แต้มมาโถม skill ฟาดมันตรงนี้อุ้ย 20,000 damage นะครับล็อกเป้าหมายรัวๆเน้นๆโอ้โหแล้วมันพุ่งใส่วาคาน่ากูติด stun เลยโอ้โห ตัวอื่นไม่พุ่งพุ่งใส่วาคาน่าไง นะครับมาโอ้แล้วมึงไม่ฮิววาคาน่าเลยน้อง โอ้ยน้องเลจิน่าไม่ฮิววาคาน่านะทุกคน สงสัยต้อง ฮิววาคาน่าก่อนเดี๋ยวนะเปิดเปียวโต้ก่อนเปียวโต้ก่อน นะครับมันตรงนี้เปียวโต้ก่อนล็อกไปเลยนะครับมันตรงนี้ กด ulti ปึ้งมานี่สับเลยสับนี่สับรัว แป๊บนึงนะตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เปิ้มมา Impact ไปนะตรงนี้ Impact Impact สิ้นสุด มา ดอกนี้นะครับตีมาเอ้าผมลืมใช้ skill ตัวของเลจิน่านะครับมาตรงนี้ บื้มมาโอ้โหใช้แต่วาคาน่าวะ ตีฟาดไปเลยฟาดไปเลยจังหวะนี้ปื้มมา เล่นมือแม่งเลยนี้เอาจริงต้องเล่นมือเอาจริงต้องเล่นมือ มาตีต่อ turn 9นะครับ เอ้ยอันนี้เลจิน่าใช้ ulti ได้แล้วนะครับมาตรงนี้ ซุ่มเปิ้มมาเลจิน่าใช้ ulti ได้แล้วอันนี้ก็ โถมเลยนะครับโถมเลยโถมหนึ่ง แล้วก็โถม ตรงนี้ buff ตัวเองโถมนะอันนี้โถมเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ดูตัวของ ตรงนี้แล้วก็ดูตัววาคาน่าก็ใช้เป็น buff ตีโถมแล้วก็ เลจิน่าฮิวหมู่ยังไม่ต้องใช้มั่งใช่ไหม สร้างความเสียถ้ามันในก็สอนหนึ่ง stack ยังไม่ต้องใช้แล้วกัน ยังไม่ต้องใช้แล้วกันนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องใช้ ulti นะเพราะ ulti ไว้ turn หน้าอยู่นะเพราะว่าคาน่ายังเลือดยังเหลืออยู่นะทุกคน ดูสถานการณ์ก่อนถ้าสถานการณ์ได้เปรียบแล้วเดี๋ยวเราไป auto ต่อนะครับเล่นมาก่อนเล่นมือแม่งเลยตรงนี้ บึ้งมา
やれるでしょ。
ไปจากคำลามไปจากคำลอนตรงนี้ตีไปดอกนี้ครับฮิวไหมมึงจะชนใครไหม บึ้มมา โถมรัวๆนี่
頑張りましょう。
ฮิวมาตรงนี้ บึ้มมาทอย4นะครับรอบนี้ ปึ๊บ ulti เลย ulti ไป ulti แล้วก็วาคาน่าก็ปื้มสับแม่ง สับเลยสับเลยส่วนอันนี้ก็ฮิว จริงฮิวตัวเองก่อนดีกว่า ฮิวตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็สิ้นสุด ปื้มมาสับบัก พลังหมูเอ้ยมาเว้ย ulti แล้วเว้ย บึ้มมา โถมไปเลย
そこね。頑張りましょう。
ตอนนี้ฮิวตัวเองนะครับเลือดจะเริ่มเต็ม เดี๋ยวรอบหน้าเราฮิวน้องไดน่านะครับเพราะน้องไดน่าจะเจ็บละ ปื้มมาไปปื้ม เต็มแล้วเว้ยเว้ย ปื้มมาเอ้ยมาเว้ย10เว้ย
みんなオッケー。
บัฟ นะครับบึ้ม บึ้มมาแล้วก็ ulti มานะครับ ปึ้มเอ้ยอันนี้ เดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนนะปุ๊บ buff ก่อน ฟาด ฟาดแล้วก็ ulti นี่ buff ก่อนฟาด ulti ส่วนอันนี้ ulti ยังไม่ต้องใช้นะครับ ulti ยังไม่ต้องใช้เพราะว่าเราเลือดยังเหลืออยู่เยอะ มาตีเลยครับตรงนี้โถม skill แล้วก็ ulti ซ้ำไปจังหวะนี้ปึ๊บมายิงปืนใหญ่กระสวยอวกาศปื้มมา สถานการณ์เริ่มจะได้เปรียบแล้วอุ้ย
そこね。
อุ้ยพูดเป็นทางการคำนะน้องหญิง ผม ulti เลยดีกว่าครับรอบนี้เดี๋ยวผมให้แดน่า ulti เลยดีกว่าเพราะว่า เลือดมันเหลือกันแบบน้อยแล้วนะครับ จะได้แบบใช้ turn เก็บ turn ได้นะครับ ulti มาตรงนี้ไดนาเอ้ยไม่ใช่ไดนาปึ๊บมาตรงนี้เลจิน่า ulti แล้วก็ตี ส่วนโอ้โห skill เยอะมาก เดี๋ยวนะมาตรงนี้ buff ก่อนตีตี ตีแล้วก็ วาคาน่าตี ตีไป เดี๋ยวเรา auto เลยนะครับมาตรงนี้สถานการณ์เริ่มได้เปรียบแล้วนะครับมาตรงนี้ฮิวพอดี โอ้โห มันไปปาด
それ。
น้องไดนากูแตกเฉยอะโถอะไรวะเนี่ย นะครับมันรู้มากนะไอเนี่ยไอหมูนี่มันรู้มากนะ มันรู้มากเว้ย โอ้โหไปปาดน้องไดนากูแตกเฉย ยิงแม่งแล้วนี่แม่งก็จะตายหาแล้วน่าจะสู้ได้อยู่ ตีไปลงพลังฟาดแม่ง 23,000 กูทนได้อยู่เว้ย ฮิวเว้ยฮิวเว้ย ตีมาจังหวะนี้ไป นะครับได้อยู่ได้อยู่เลือดจะแตกแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไอหมูมันจะตายแล้วไอหมูไอหมูไอหมู
頑張りましょう。
ไอหมู ตีมันตีมันโถอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทนไว้ทนไว้ อีกนิดเดียวไอหมูมันจะตายแล้วปึ๊บมา turn ที่15นะครับมาตรงนี้ไม่รู้คะแนนเราได้เท่าไหร่นะครับมาจังหวะนี้ ตีมามึงโดนกูปักเรียบร้อยไปสวรรค์นะจ๊ะ turn ที่15นะครับ โอเคนะเราก็ชนะเรียบร้อยนะครับสำหรับน้องหมูนะฮะบอสโอ้คะแนนรวม 1,500,000นะครับสำหรับน้องเคี้ยวตันนะฮะโดมินัสนะครับ นะครับซึ่งมันก็จะมี ranking score บอกอยู่นะครับเราอันดับไม่มีอันดับนะฮะเพราะว่าอันนี้เขา top 10 top score นะโอ้นี่เขาก็แข่งกันตีกันรัวๆเลยนะครับ top score เขาอยู่ที่1 1 2 ล้านนะครับเขาน่าจะแบบปั้นตัวโหดกว่านะครับก็อาจจะต้องไปทำของทำ skill ทำอะไรก่อนนะครับมาตรงนี้สำหรับการปตีบอสนะครับซึ่งอันดับ10ก็อยู่ที่ประมาณ1.7 ล้าน นะครับสำหรับสกอร์ที่ทำได้นะครับเพื่อนๆก็ลองมา challenge นะครับตีดูในกิจกรรมนี้นะครับบอกเลยว่าของรางวัลเยอะแน่นอนนะครับก็จะแจกเป็นตั๋วกาชาด้วยนะสำหรับคนที่ตีบอสนะครับแล้วก็ได้รางวัลนะครับตามนี้เลยที่เข้าร่วมนะครับก็จะเป็นตัว milestone ที่จะแจกตั๋วกาชาสุ่มแบบเบิ่มเลยนะครับ นอกจากกิจกรรมครับที่เราตีบอสกันไปแล้วนะฮะก็จะมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถกรอกโค้ดได้เลยนะครับผมแปะลิงก์แปะโค้ดไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากกรอกโค้ดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเกม Kyrie and Terra Eternal สวัสดีครับ